พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสามตอน ต่างจิตต่างใจ หิมะขาวสล่างทุกที่ทางเวิงวางอาลู่ไถขึ้นสู่เนินดินที่สุมด้วยหิมะ ก้มลงมองดูทุ่งหิมะไร้ที่สิ้นสุด ที่เชิงเนินกระโจมสักราชหลังแล้วหลังเล่าถูกรื้อถอนลำเลียงขึ้นรถพวกมันต้องย้ายสถานที่แล้วอาลู่ไถขมวดคิ้วใคร่ครวญว่าศัตรูกับฝ่ายตนยังเหลือเบี้ยอยู่เท่าใด การสู้รบดำเนินถึงขั้นนี้นับว่าอยู่เหนือความคาดหมายของมันในความคาดคิดของมัน ฝ่ายของวาลาสมควรเกิดความรู้สึกกว่า การสู้รบอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกทั้งสองฝ่ายเฉกเช่นขี่บนหลังเสือ แม่ทัพวาลายกมารุกรานอาลู่ไถไม่มีเหตุผลที่จะหลบลี้หนีหน้าต่อให้มันหลบหนีได้ก็ไม่สามารถดำเนินการอพยพคนในชนเผ่าในฤดูกาลอันเหน็บหนาวเช่นนี้หากว่ามันละทิ้งชนเผ่าโดยไม่แยแสมันจะมีแต่ทุ่งหญ้าโดยปราศจากชนเผ่าดังนั้นเมื่อแคว้นวาลาหันไปโจมตีชนเผ่าต่างๆของตาต้าอาลู่ไถก็มิอาจไม่ส่งกำลังไปช่วยเหลือสำหรับกับทั้งสองฝ่ายการสู้รบบนทุ่งหิมะอันเวิงวางถือเป็นการสิ้นเปลืองอย่างมหาศาลตามเหตุผลทั่วไปต่อให้เป็นความแค้นใหญ่หลวงกว่านี้ก็ไม่เท่ากับการคงอยู่ของชนเผ่า เมื่อการศึกดำเนินถึงขั้นนี้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่มีกำลังสนับสนุนต่อไปพวกมันจะหาทางประนีประนอมเจรจาสงบศึก นอกจากฝ่ายตรงข้ามมั่นใจว่าหากไม่ยอมเจรจาจะได้รับประโยชน์ใหญ่หลวงกว่านี้ ไม่เช่นนั้นทั้งสองสมควรบรรลุข้อตกลงได้แต่ครั้งนี้ผิดแผกแตกต่างอาลู่ไถได้รับแจ้งเหตุจากเซียวอิง ช่วงชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบฮุบกลืนกำลังหลักจำนวน สองหมื่น คนของฝ่ายตรงข้าม เป็นเหตุให้ขุมกำลังที่เข้มแข็งอ่อนด้อยของทั้งสองฝ่ายค่อยเกิดความสมดุล หลังจากนั้นทำการสู้รบอีกหลายครั้งทั้งสองฝ่ายผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทำให้ขุมกำลังของทั้งสองฝ่ายลดหวบลงในระดับเดียวกันดังนั้นถึงแม้ว่ายิ่งสู้รบยิ่งยากลำบากแต่ทั้งสองฝ่ายเกิดความหวังว่าหลังจากทำสงครามจะสุขสบายตลอดกาลหากว่าอาลู่ไถสามารถกัดฟันสู้ทน ลากทวงกองกำลังล้างแค้นของแคว้นวาลาอยู่บนทุ่งหญ้าตาต้าจนตาย ต่อให้ทัวทัวปู้หัวองค์หญิงซามู่เอ๋อและฮู้อาฮูหยินสามารถหลบหนีกลับแคว้นวาลาก็ไม่มีปัญญาต่อกรกับมันอีกในฐานะผู้ชนะอำนาจบารมีของมันจะขึ้นถึงขีดสุดทั้งฉวยโอกาสผนวกทุ่งหญ้ามองโกเป็นปึกแผ่นเดียวกัน ก่อนนี้มันใฝ่ฝันผนวกทุ่งหญ้ามองโกเข้าเป็นปึกแผ่นหากว่าทุกประการเป็นไปตามที่มันคาดหวังไว้อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีค่อยกลายเป็นจริง เวลา ยี่สิบ ปีจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมากน้อยเท่าใดผู้ใดทราบว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรตอนนี้โอกาสรออยู่ตรงหน้า หากสู้รบได้ชัย หลังจากทำลายแล้ว จัดตั้งอุดมการณ์ในชีวิตจะบังเกิดเป็นจริงมันไม่อาจตัดใจวางมือ และวางมือไม่ได้ประการสำคัญยิ่งกว่าคือมันเองก็ส่งทูตไปยังราชสำนักหมิงพกนำอัญมณีจินดาโปรยวานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ฟ้องร้องแคว้นวาลากล่าวหาโดยไร้มูลความจริง ในความคาดคิดของอาลู่ไถ การตายของฮาสือหากับมหามู่ อาจเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในแคว้นวาลาทัวทัวปู้หัวข่านนั้นยิ่งน่าสงสัยที่สุดไม่แน่ว่าเป็นคนบงการอยู่หลังฉาก เพียงแต่มันไม่มีหลักฐานไม่อาจทำอย่างไรฝ่ายตรงข้าม ได้แต่ทำหนังสือถึงราชสำนักหมิง แก้ต่างให้กับตนเองมันทราบว่าหากสู้รบแพ้พ่ายราชสำนักหมิงก็ต้องเสนอหน้าออกไกลเกลี่ย อาลู่ไถเชื่อมั่นเช่นนี้ เนื่องเพราะต้าหมิงจะไม่นิ่งดูดายปล่อยให้แคว้นวาลารวมทุ่งหญ้าเป็นปึกแผ่น ให้ทัพม้าของพวกมันจ่อประชิดแดนเหลียวตงเมื่อยึดถือเช่นนี้จึงไม่ห่วงพะวงว่าต้าหมิงจะจัดการกับมันตอนนี้มันกำลังรวบรวมหลักฐานที่แคว้นวาลาสถาปนาเคอคานโดยพละการขอเพียงมันเกาะกุมหลักฐานได้นึกถึงตอนนี้อาลู่ไถต้องระบายลมจากปากยาวๆจิตใจที่ร้อนรุ่มถูกความลิงโลดยินดีชนิดหนึ่งเข้าแทนที่ยามนั้นแว่วเสียงเป่าหลอดเขาดังยาวนานสามครา อาลู่ไถเพ่งตามองเห็นบนพื้นหิมะที่ห่างไปหลายลี้ปรากฏม้าเร็วหลายร้อยตัวควบขับมา มองแต่ไกลเป็นสีแดงเพลิงแถบหนึ่ง มันจดจำออกว่านี่เป็นชุดนักรบยวนยางของทัพหมิง ระหว่างนี้มันติดต่อกับทัพหมิง ทำความเข้าใจกับกองกำลังติดอาวุธของต้าหมิง จึงบังคับม้าลงจากเนินตรงเข้ารับหน้าทัพหมิงขบวนนั้น เสี่ยวอิงนั่งอยู่ในกระโจมหวีสางผมที่หน้ากระจกสีหน้ากลัดกลุ้มหม่นหมอง จากแววตาแสดงว่าเกิดความขัดแย้งทางจิตใจ แต่แล้วปรากฏหญิงสาวชุดมองโกนางหนึ่งวิ่งเข้ามา รายงานว่า องค์หญิง ทัพหมิงแดนเหลียวตงมีคนมาอีกแล้วเมื่อครู่ข้าพเจ้าเห็นคนนำขบวนเป็นแม่ทัพหนุ่มชาวฮั่นที่แซ่ติงนั้นมันคงต้องหาข้ออ้างมาหาท่านองค์หญิงต้องการพบมันหรือไม่เซียวอิงเกิดความยินดีผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าติงอุยมาแล้วหรือ บนทุ่งหิมะตั้งค่ายทอดเหยียดยาว ธงทิวพลัดพลิ้วกลางลมหนาว หอรักษาการวางกำลังอย่างเข้มงวด ในกระโจมเคอคาน ว่านสงลิงเดินไปเดินมามีความในใจหนักอึ้งกงซุนต้าฟงนั่งขัดสมาธิอยู่หลังโต๊ะเตี้ย มองดูซื่อฟู่ท่านอาจารย์เดินไปเดินมายิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าซื่อฟู่ทรงอำนาจกว่าการก่อนมากนัก คล้ายกับว่าทุกความเคลื่อนไหว กอบด้วยลักษณะของเคอคาน สภาพจิตใจของว่านสงลิงต่างกับการก่อนจริงๆมันเริ่มลิ้มลองกับรสชาติของอำนาจ ให้ความรู้สึกเสพติดชนิดหนึ่ง นึกถึงครั้งกระโนนมันคิดอ่านวางแผนเพียงเพื่อหลอกลวงเงินทองเล็กน้อยเมื่อได้มาก็เนิกกระยิมยินดีพอนึกถึงกลับรู้สึกไร้รสชาติมีแต่ตอนนี้ค่อยเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง ว่านสงลิงหยุดยั้งยืนหยัด มองไปที่หน้ากระโจม ม่านกระโจมถูกม้วนขึ้น นอกกระโจมปรากฏหิมะปลิวปลาย องคลักษ์พกพาดาบยืนอยู่กลางหิมะ บนหัวไหล่สมเกล็ดหิมะ แต่ยังยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหว ที่ห่างไกลออกไปแว่วเสียงผู้คนเสียงม้าร้องก้องดังมาจากทั่วสี่ทิศแปดทางมันทราบว่านั่นเป็นทัพใหญ่ที่อยู่ใต้คำสั่งการของมันมันเพียงโบกมือคลาหนึ่งออกคำสั่งคำเดียวนักรบทั้งหลายจะต่อสู้เสี่ยงชีวิตให้กับมัน ความรู้สึกนั้นวิเศษแท้คล้ายกับดื่มสุราลงไปบังเกิดความเคลิบเคลิ้มมึนเมา ต่อให้มันหลอกภูเขาทองคำมาได้ลูกหนึ่งก็ไม่สามารถซ่องเสพกับความรู้สึกเช่นนี้ มันเริ่มไม่ยอมอยู่ภายใต้การควบคุมของต้าหมิง มันคิดเป็นประมุข เป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่ ว่านสงลิงเหลือบมองหยางเกิน ซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่หลังปากทางเข้ากระโจม กำลังเช็ด ตัวดาบแวบหนึ่ง นี่เป็นคนที่กรมความมั่นคงแผ่นดินส่งมายังข้างกายมัน หากว่ามันต้องการให้หยางเกินตกตาย ก็มีวิธีกระทำได้ ปัญหาอยู่ที่มันไม่ทราบว่ากรมความมั่นคงแผ่นดิน วางคนอยู่ข้างกายของมันเท่าใด มันไม่อาจกำจัดฆ่าองครักษ์ของมันไปจนหมดสิ้น ยังมีครอบครัวของมันซึ่งล่วงรู้ศักฐานะของมันรวมทั้งน้องชายของทัวทัวปู้หัว นามอากาตัวเออจี้ล้วนตกอยู่ในความควบคุมของต้าหมิงดังนั้นมันไม่กล้าเสี่ยงอันตราย ประการสำคัญยิ่งกว่าคือมันไม่ได้กุมอำนาจทั้งหมดของทุ่งหญ้าต้าหมิงคิดหลอกใช้มันมันก็ต้องหลอกใช้ต้าหมิงนึกถึงตอนนี้ว่านสงหลิงนั่งลงที่หลังโต๊ะ ดื่มเหล้านมม้าในชามจนหมดสิ้น ตอนแรกมันไม่คุ้นกับรสชาตินี้ รู้สึกว่ายังย่ำแย่กว่าเหล้าเผาดาบชั้นเลวอีก ตอนนี้พอดื่มลงไปกลับให้ความรู้สึกที่หอมหวานนางบำเรอของมันนามม่านตาเย่อวาก็ขยับตัวมารินสุราให้กับมันชามหนึ่ง ตอนนี้มันมีนางบำเรอสี่คน เป็นหญิงสาวที่องค์หญิงซามู่เอ๋อกับฮู่อาฮูหยินส่งมาปรนนิบัติมัน ในจำนวนนี้มีอยู่สองคนสูญเสียความบริสุทธิ์ไปก่อน บนทุ่งหญ้าแห่งนี้ไม่นับเป็นอย่างไรนอกจากครอบครัวชั้นสูงที่ได้รับวัฒนธรรมชาวฮั่น ส่วนหญิงสาวธรรมดาบนทุ่งหญ้ามักมีเพศสัมพันธ์กับชายคนรักก่อนแล้ว ก่อนที่ม่านตาเย่อวาจะปรนนิบัติว่านสงลิงก็มิใช่หญิงสาวบริสุทธิ์ แต่ในนางบำเรอทั้งสี่นางมีรูปโฉมงดงามที่สุด โดยเฉพาะส่วนตะโพกกลมกลึงดุจผลสาลี่ เลือดเนื้อแฝงแรงดีดสะท้อนศพอารมณ์ว่านสงหลิงที่สุดทุกครั้งที่สวมกอดนางควบตะเบิงให้ความรู้สึกคล้ายอยู่บนทิพยวิมาน แต่ที่มันโปรดปรานที่สุดยังคงเป็นฮู่อาฮูหยิน แต่ตอนนี้มันแต่งตั้งบุตรชายของนางที่เกิดจากฮาสือฮาเป็นผู้นำชนเผ่า เด็กชายผู้นี้อายุยังเยาว์ชนเผ่าเท่ากับตกอยู่ในมือฮู่อาฮูหยิน ฮู่อาฮูหยินต้องดูแลชนเผ่ายามปกติยากจะพบหน้ากัน ม่านตาเย่อวาจึงกลายเป็นคนโปรดของมันเห็นม่านตาเย่อวานั่งคุกเข่าอยู่ข้างกายก้มกายลงรินสุราให้กับมันตะโพกอันกลมกลึงอยู่ข้างหน้าว่านสงลิงจึงบังเกิดราคะจิตเอื้อมมือหยิกตะโพกของนางคลาหนึ่งม่านตาเย่อวาเหลียวหน้ามาโปรยยิ้มอย่างยั่วยวนให้กับมันยิ่งสะกิดความต้องการของมันขึ้นมา คิดอ่านในใจ นางชมดที่ร้อนแรง ดวงตาทั้งคู่คล้ายขอเกี่ยวก็มิปาน ว่านสงหลิงมองดูดวงตาของม่านตาเย่อวาที่ยามยิ้มคล้ายเดือนเสี้ยวคู่หนึ่ง ไม่ทราบเพราะเหตุใดพลันนึกถึงอูหลันถูยา ซึ่งสาบสูญไร้ร่องรอย ยิ่งสะกิดเพลิงราคะลุกฮือโหม คิดฉุดลากม่านตาเย่อวาไปยังกระโจมขนาดเล็กทางด้านหลังปลดเปลื้องความต้องการสักคราแต่แล้วยามนั้นมีคนมาถึงหน้ากระโจม หยางเกินจึงเก็บดาบเดินเข้ารับหน้า ชั่วครู่ก็กลับมาพร้อมกับเกล็ดหิมะคลุมร่างก้าวยาวๆถึงเบื้องหน้ามันกล่าวเบาๆว่า ท่านคานผู้น้อยมีเรื่องสำคัญคิดรายงาน ว่านสงหลิงทราบว่าเรื่องสำคัญที่ว่าเป็นข่าวจากกรมความมั่นคงแผ่นดินของต้าหมิง ไฟราคะพลันมอดดับไปโบกมือให้ม่านตาเย่อวาหลบไปก่อน รอจนม่านตาเย่อวาล่าถอยออกไป หยางเกินก็ถ่ายทอดวาจาต่อมันเที่ยวหนึ่ง ว่านสงลิงรับฟังจนใจหายวาบ ร้องโพล่งว่า มิใช่บอกว่าจะจัดทัพม้าจู่โจมตลบหลังข้าศึก เผาหญ้าเสบียงพวกมันหรอกหรือ เหตุใดเปลี่ยนแผนการ ใช้หญ้าเสบียงเป็นเหยื่อล่อศัตรูมาทำการสู้รบ อย่างนั้น ทัพหมิงเราไม่ใช่ล่วงลึกเข้าไปแดนข้าศึกหรอกหรือ นี่เสี่ยงอันตรายไปแล้ว หยางเกินหน้าเคร่งเครียดลงดวงตาทอแววประกายดุร้ายตวาดเบาๆว่า ท่านเพียงเป็นนักต้มตุ๋นคนหนึ่ง รู้หลักพิชัยสงครามอันใด พวกเราสูญเสียพี่น้องหลายคนหนุนส่งท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง ท่านเข้าใจว่า เพียงเพื่อให้ท่านเสพสุขหรือ นี่เป็นคำสั่งของไต่เท้าจี้ ท่านเพียงปฏิบัติตามคำสั่งก็พอ ว่านสงหลิงบันดาลโทสะได้แต่สะกดข่มกลั้นไว้หลบสายตาก้มต่ำลงขบกรามพงกศีรษะ รับ